ปลื้มกันไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธุ
ให้รวยบุญรวยบารมีรวยความดี รวยทรัพย์สินเงินทองกันนะ
สาธุ
เราออกพรรษา เราเข้าพรรษามาแล้วกี่วัน
หกสิบเก้าวันครับ
อีกกี่วันจะถึงวันออกพรรษา
สิบเก้าวันครับ
โอ้อีกสิบเก้าวันจะออกพรรษาแล้วเนาะ เผลอกันแป๊บเดียวเอง อีกสิบเก้าวันไม่ถึงสามอาทิตย์ดีก็จะออกพรรษาแล้ว
ครับ
จากออกพรรษาปีนี้ไวเนาะ
ครับ
ออกพรรษาเสร็จก็ถึงฤดูกาลทอดกฐินใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกกี่วันจะถึงวันทอดกฐิน
อีกกี่
นับไม่ทัน
นับไม่ทันครับ
อีกกี่วันจะถึงวันเกิดวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อหลวงปู่หนึ่งร้อยสามสิบหกปี
ยี่สิบเจ็ดวันครับ
วันนั้นเรามีอะไรบ้างเนี่ย
ทอดผ้าป่า ปฏิบัติธรรมครับภาคบ่ายก็ทอดผ้าป่า ภาคค่ำก็จุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์แล้วก็มีชีตังเมครับ
อ่า เราก็จะมีชิตังเมกัน เพราะว่าสิ่งที่เราสั่งสมกันแต่ละวันแต่ละวันที่เป็นการสั่งสมต้นเหตุแห่งความสุขที่แท้จริง อย่างโอวาทเมื่อ ที่อ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนต้องการความสุข แล้วเราก็แสวงหาสิ่งต่างๆซึ่ง คิดว่าถ้าได้มาแล้วจะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าบ้านช่องห้องหอ ครอบครัวอบอุ่น หรืออื่นๆยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าได้มาแล้วจะมีความสุข เราก็แสวงหากันแข่งแย่งกัน ช่วงชิงกัน แต่สิ่งต่างๆนั้น ถ้าได้มา มันก็สมหวังอยู่พักหนึ่ง สบายใจอยู่พักหนึ่ง ถามว่าสุขไหม มันก็คงจะมีความ สมหวังจากความสุขสุขจากความสมหวังนิดหนึ่ง แต่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันไม่พอ มันไม่เต็มอิ่มมันไม่สมบูรณ์ แล้วเราก็จะขวายคว้าแสวงหาอย่างอื่นเพิ่มขึ้นไปอีก เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากได้อะไรเอาขว้างลูกบอลไปข้างหน้า แล้วเราก็วิ่งตามตามตามไปเก็บลูกบอล พอได้ลูกบอลมาแล้วก็สมใจนึก แล้วก็ขว้างลูกบอลไปอีกคือสร้างความปรารถนาไปอีก แล้วก็วิ่งตามลูกบอลไป ไปเก็บลูกบอลอีก แล้วก็ไปแบบนี้ไปตลอด แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เป็นสมบัติ มันมี อีกด้านหนึ่งคือ วิบัติอยู่ด้วย เพราะว่าสิ่งนี้มันคู่มากับโลก เขาเรียกว่าโลกธรรมแปด ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ลาภ มันก็มี เสื่อมลาภ ได้ยศ ก็มีเสื่อมยศ ได้รับคำสรรเสริญ ชื่นชมยินดี ก็มีคำนินทาว่าร้ายอยู่ด้วย มีความสุข มันก็มีความทุกข์อยู่ด้วย แล้วหนีกันไม่พ้น เพราะนี่คือ โลกธรรมแปด แต่เราจะเข้าถึงความสุขที่เต็มอิ่ม ที่สมบูรณ์ได้เนี่ย คือการทำใจหยุดใจนิ่งเท่านั้น ถ้าใจหยุดใจนิ่งได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วนั่น เราจะพบความสุขที่เต็มอิ่ม แล้วเราจะรู้จะยอมรับด้วยตัวเราเองเลยว่าที่เราแสวงหาจริงๆตลอดการเวียนว่าย ในวัฏสงสารยาวนานเนี่ย ก็ตรงนี้แหละ คือการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วพวกเราก็โชคดี ที่มาได้ยินได้ฟังแบบนี้ แต่ในระหว่างนี้ เราก็สั่งสมบุญไปเรื่อยๆนึกถึงดวงดวงบุญ นึกถึงดวงแก้วใส นึกถึงองค์พระนึกถึงหลวงปู่ ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆประคองไปเรื่อยๆ จะกี่ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งไม่เป็นไร ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง และเมื่อนั้นเราก็จะสมหวังดังใจ แล้ว วัน ที่สิบตุลาคม วันที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของหลวงปู่เราก็จะมา สวดธรรมจักรกัน เพื่อที่จะ เป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเราด้วย มีเชื่อมสายบุญกับหลวงปู่ด้วย แม้แต่เราไปเปิดใน YouTube สวดธรรมจักร ที่มีรูปงดงามเลย อันนี้เราก็สร้างสมบุญนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ย เรายังทำให้ชาวโลกได้มีสื่อสีขาวขึ้นมาอีกด้วย จะไปละลายไอ้สื่อสีคล้ำๆสีเทาๆ ในโลก โซเชียล เอาสิ่งดีๆไปละลาย เราก็จะได้บุญอีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นวันที่สิบตุลาเนี่ยเป็นวันที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อหลวงปู่ ครบครบเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสามสิบหกปีครับ
หนึ่งร้อยสามสิบหกปีถ้าหลวงปู่ยังอยู่ก็หนึ่งร้อยสามสิบหกปีแล้ว เราจะไปสวดกันที่
วิหารคดมหาธรรมกายเจดีย์ครับ
ที่วิหารคดมหาธรรมกายเจดีย์เออพูดถึงวิหารคดแล้วเนี่ย เราได้มาเทปูนกันหรือเปล่าในวันนั้นอะ
มา
ไหนใครได้มาบ้างยกมือขึ้นสิ ใครยังจำได้บ้างยกมือขึ้น ใครลืมไปแล้ว มีไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยไหม
ดีครับ
พิธีเทคอนกรีตพื้นมหารัตนวิหารคตอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในปัจจุบันพุทธศาสนิกชนน้อยคนนักจะรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวเนื่องระหว่างวิหารและเจดีย์ที่นับเนื่องมาแต่อดีตกาล บรรพชนในทุกยุคทุกสมัยหากประสงค์จะสร้างเจดีย์ให้ได้ผลบุญบริบูรณ์ นิยมสร้างควบคู่ไปกับมหาวิหารด้วยเสมอ ทั้งนี้วิหารโดยทั่วไปหมายถึงที่ประชุมอันสงบวิเวกของพระสงฆ์และสามเณร ดังนั้นเมื่อพระมหาเจดีย์คือองค์ประธานเป็นที่สถิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงเสมือนว่าพระสงฆ์ทั้งปวงภายในวิหารนั้น ได้แวดล้อมพระพุทธองค์เหมือนในสมัยพุทธกาล เฉกเช่นการก่อสร้างมหารัตนวิหารคตรายรอบมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งมีพื้นที่กว่า หกแสน ตารางเมตรเพื่อรองรับพระสงฆ์ทั่วประเทศและทั่วโลกจำนวนกว่า หกแสน รูป ที่พร้อมใจมาประชุมรวมกันณมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญแก่เหล่าพุทธบริษัทสี่ที่หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว การก่อสร้างมหารัตนวิหารคตได้ดำเนินการก่อสร้างครั้งแรกในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้จัดให้มีพิธีเทคอนกรีตพื้นมหารัตนวิหารคตขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พิธีเริ่มขึ้นในช่วงเย็นเมื่อพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิประธานสงฆ์นำสาธุชนนั่งหลับตาเจริญภาวนาหยุดใจให้ใสให้สว่างณกลางกาย เมื่อใจเราทุกคนสว่างไสวดีแล้วรับรู้ถึงกระแสทานแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่ไหลมารวมกันณที่นี้ เสียงสัญญาณจากหัวหน้าชั้นบอกให้ทุกคนยืนขึ้นประกาศความเป็นผู้มีบุญด้วยเสียงอันดังว่า เรา คือผู้สถาปนามหารัตนวิหารคต
เราคือ ผู้สถาปนา มหารัตนวิหารโพธิ์ รอบมหาธรรมกายเจดีย์ ที่อังเม รวยเร็ว รวยแรง รวยรวด
จากนั้นคณะสงฆ์ตักคอนกรีตใส่ถังปูนประวัติศาสตร์ส่งต่อให้สาธุชนหลายหมื่นคนที่ยืนเรียงรายเป็นแถวเป็นแนวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เสียงเพลง Live Music ที่ดังขึ้นส่งสัญญาณช่วงเวลาบุญบันเทิงที่พาใจของพวกเราให้ alert เบิกบานไปทั่วบริเวณเพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนมองเห็นแต่รอยยิ้มอิ่มสุขบนใบหน้าของเหล่าสาธุชนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็กเล็กไปจนถึงวัยคุณปู่คุณย่า ช่วยกันส่งต่อถังปูนประวัติศาสตร์อย่างสนุกสนาน
ของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน
คงไม่มีภาพใดจะงดงามไปกว่าภาพการสร้างความดีร่วมกันเป็นหมู่คณะ ตอกย้ำความสำคัญของการสร้างวิหารทานครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อต้อนรับคณะสงฆ์ผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ ซึ่งมีอานิสงส์มากอย่างจะนับจะประมาณมิได้ การสร้างมหารัตนวิหารคตในครั้งนี้ จึงเป็นการดำเนินรอยตามบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายในกาลก่อน ให้ภาพความปลื้มปิติของการทำบุญแด่คณะสงฆ์หลายแสนรูปกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยอย่างที่ใครเข้าใจ สื่อแสดงถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่ผลักดันให้สิ่งอัศจรรย์ทั้งหลายในโลกได้บังเกิดขึ้น เพราะความจริงก็คือว่า สิ่งที่มนุษย์เคยทำได้ มนุษย์เท่านั้นย่อมทำได้
สาธุสา
สาธุ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
ปลื้มกันไหมจ๊ะ
เริ่มครับ
เนี่ยสิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่เราได้ทำกันมา บัดนี้ มหา พื้น มหารัตนวิหารคดก็เสร็จละ แล้วในนั้นก็มีหยาดเหงื่อแรงกาย ของพวกเราอยู่ในนั้นด้วย ให้ตึกนึกถึงบุญอันนี้ให้ดีเนาะ แม้แต่วันเทนั้นอาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่ง เพราะเวลาเขาเอาปูนใส่ถังนะใส่กระป๋อง แล้วก็ร้องเพลงแกว่งไปก็แกว่งมาเนาะ บอกอย่าเพิ่งเททั้งระหว่างทางให้ไปเทที่ปลายทาง แกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวจะหกซะก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วระยะทางโดยรอบก็ประมาณสักเกือบสี่กิโลเมตร เราก็ทำกัน วันที่สิบตุลาคมเราก็จะไป สวดธรรมจักรฉลองชัยชีตังเม แล้วเราก็ไปเวียนรอบพระทักษิณกันที่นั่นนะ
ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะ
สาธุ
แล้วก่อนที่เราจะ แยกย้ายกันไปสวดธรรมจักรกันต่อ ก็ขอเชิญชวน ผู้มีบุญ สืบสานวัฒนธรรมคุณยาย ที่เช็ดเสา สภาธรรมกายสากล บริเวณหน้ารัตนบัลลังก์ เนี่ยเสาเนี่ย แล้วข้างบนจะเช็ดยังไงอ่ะ ฮะ เช็ดจากข้างบนไหมขึ้นไปข้างบนแล้วลูดลงมาเลยไหม
เช็ด
อ่าเดี๋ยวหัวหน้าชั้นให้รายละเอียดกันแล้วกันนะ
ข้างบนนะ ครับผม
อ่าขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะอาบูชาพระกัน
อ่า
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนเลยนะ
สาธุ
ก่อนกลับบ้านเราก็ไปสวดธรรมจักร ที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เราไปเวียนพระทักษิณ เสร็จแล้วเราค่อยกลับบ้าน กลับไปบ้าน ก็อย่าลืมเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วย เราสร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านของเราครอบครัวของเรา ที่ทำงานของเรา ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยสำคัญมากช่วงเนี้ย ต้องหมั่นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกัน คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อนั้นสิ่งดีๆจะไหลเข้ามาสู่ ชีวิตของเรา แล้วเราจะรวยกันใหญ่เลยจ้า
สาธุ